วันทำใจพี่ละลายทำใจหันมองไปตามกันผิดหวังมากี่ครั้งให้เธอแบบนี้ระวังมันจะยินดีมากครับถ้าพี่มีหนูเป็นรางวัล จะสวยแซ่บอย่างกับปูปรายาโสประดุดดาวแม้จะอยู่ไกลตาแค่เพียงมีคนในใจไม่อาจนำกายมากล่องผมทำได้เพียงแค่มองนึกขนองคนเสพยอง ไม่มีพระเวทเป็นพระคเนศมาเสกทองไม่ใช่พระเอกเป็นแค่พระดองไม่คิดเงินกลองยกมีแต่กลอนรักกล่อมคุณนอนพักลงบนตักหัวเป็นหนักใจจังว่าผมจะรักให้คุณลงคนได้ยากเคยบางคำคุณอาจได้ยินเกือบทุกวันผมอาจบอกคุณเป็นประจำหรือใครมาหลอกไม่มีใครบอกเป็นประกันไม่มีคำปลอบเป็นรางวัล ไม่ได้ตั้งใจให้คุณระแวงแค่สังคมคือการแสดงถ้าเสียคุณและใครจะแทนอ่ะ
หิวเหรอ หน้าขมุย โอ้โห <laughs> ไม่ชวนเลย
หม่ำเท่งโหน่ง Channel
Rizka Yuba Remix. You know I'm gonna get. Rizka Yuba Remix.
Mister Yuba Remix.
มันไหม นั่งดูการ์ตูนทั้งนั้นอ่ะ
อืม
อ๋อ แทนที่
อืม
แทนที่จะเป็นเมญ่าดูนะ หนุกไหม
คลายเครียดดี ดูหนังที่เครียดมาเยอะแล้วดูการ์ตูนบ้าง ไม่มีอะไรดู <laughs> หนู
มาชวนเมญ่ามาดูเป็นเพื่อนดิ ผัดเผ็ดเนื้อโอ้ยผัดเผ็ดหมูจ้า ผัดเผ็ดหมูพริกแกงเมืองจันทร์
ใส่นี่เลย
ผัดแบบแห้งๆนะคะแล้วก็ เป็นใบกะเพราบ้านเราเอง อืม ก็คล้ายๆแกงป่าค่ะแต่เราใช้ อันนี้เป็นผัดเผ็ด ต้องคั่วให้แห้งๆเลยค่ะ เหมือนที่เราผัดเผ็ดหนูอะแต่ไม่เคย
ได้
แต่ไม่เคยกินหนูสักที
นี่แหละผัดเผ็ดต้องแห้งๆนี้แล้วก็กะเพราแบบเด้งๆอย่างนี้เออ เนี่ยโอเคปิดไฟ
ยัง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 ไม่สุกเดี๋ยวกะเพราจะดำ ต้องให้กะเพรามันร้อนๆก่อน คุณพ่อปิดเอหม้อไอ้นู่นเลย ให้ให้กะเพรามัน ให้กะเพรามันร้อน ถ้ากะเพราไม่ร้อน จะทำให้กะเพราเราดำ คั่วไปอีกคั่วให้แห้งๆอ๋อที่มันออกออกน้ำเนี่ยมันออกน้ำกะเพรานี่หว่าเนาะ
อืมเอาละ
พ่อชอบแบบนี้เหรอ
เออ
เอ๊ะ สุกแล้วจ้ะ ผัดเผ็ด ไม่ใช่ผัดเผ็ดหมูป่านะคะผัดเผ็ดหมู
เออ
เนื้อหมู
เนื้อข้าวเลย
ไม่เอาคุณพ่อตัดเลย เสร็จแล้วค่ะขนมจีนของเรา ขนมจีนดู วันนี้ก็เอาหนึ่งจับค่ะ โอ้ยเยอะเกินไป
จะสวยได้ทุกเวลาไม่ว่ากลางคืนหรือกลางวันคำชายของพี่ละลายคนชายหันมองไปตามกันผิดหวังมากี่ครั้งให้เธอบทนึงระวังมันจะยินดีมากครับแต่พี่มีหนูเป็นรางวัล เธอสวยแซ่บอย่างกับปูปรายาสวยประดุจดาวแม้จะอยู่ไกลตาแค่เพียงมีคนในใจไม่อาจนำกายมากรองผมทำได้เพียงแค่มองนึกขนองก็เสกกรอน ไม่มีพระเวทหรือพระคเนศมาเสกทองไม่ใช่พระเอกเป็นแค่พระรองไม่คิดเงินทองยกมือประกลอนรักกล่อมคุณนอนพักลงบนตักโสดเป็นหนักไว้จ้างของผมจะรักให้คุณลงห้องได้ยังหรือว่าบางครั้งคุณอาจได้ยินแต่ไม่อยากคุณอาจบอกคุณถึงคำใครมาหลอกไม่มีใครบอกเป็นประกันไม่มีคำปลอบเป็นรางวัล ไม่ได้ตั้งใจให้คุณระแวงแค่สังคมเป็นการแสดงก็เสียคุณและใครจะแคร์
มาแล้วค่ะ เสร็จแล้ว ขนมจีน แกงฟักค่ะ
กันนะคะทุกคนไม่ยากนานแล้วนะคะ ทุกคนขอให้มีความฝันนี้ไม่ฝันร้ายนะคะสาธุทุกคนกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะทุกคนคนสวย
มีน้ำมันหรือเปล่าฉันจะเอามาจอสุดทางความรักระหว่างเรา กลางคืนนั้นเหงาจนกว่าจะเช้าเธออยู่คนเดียวคงไม่ไหว ได้ไหม ให้ฉัน
หม่อมทึ่งโหน่ง Channel.